รัฐบาลแพทองธารวันนี้เนี่ย หันซ้ายก็ติดทหาร กลัวเขาจะรัฐประหาร เพราะว่าไปด่าเขาไว้กับฮุนเซน แล้วเรื่องแดงออกมา หันขวา ติดพรรคร่วมที่ขู่กันฟ้อแฟ่จะเอาเก้าอี้รัฐมนตรี จะตีจากวันไหนไม่รู้เสียงปริ่มน้ำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ ทันทีที่คุณตัดสินใจถีบแพทถีบภูมิใจไทยออกไป
ภูมิใจไทยออก
ข้างหน้าศาลรัฐธรรมนูญรออยู่ คุณคิดว่าคนที่หันซ้ายก็ติดหันขวาก็ติดเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้เนี่ย
ถอยหลัง
ถอยหลังแล้วประเทศมันถอยได้ไหม ประเทศถอยหลังคืออะไร
ประเทศไม่ถอยแต่ตัวเขาถอย
แล้วตัวเขาถอยแล้ว
ปลดล็อกหลายอย่าง
ปลดล็อกเนี่ยดิฉันถึงบอกว่าวันนี้เราเถียงกันได้นะลาออกมีข้อดีข้อเสียของมันยุบสภามีข้อดีข้อเสียของมันเราดีเบตกันได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆคือดันทุรังไปต่อ ดันทุรังไปต่อเนี่ยเราพูดกันตรงๆเถอะว่าคุณดันทุรังไปต่อเพราะว่าคุณไม่อยากให้อำนาจหลุดจากมือเพราะไม่รู้ว่าคดีพ่อคุณคดีตัวคุณที่เป็นคดีอาญาร้ายแรงมันจะเคลียร์ไปได้อย่างไร คุณไม่อยากเลือกตั้งเพราะรู้ว่าวันนี้ย่อยยับแน่ในสนามเลือกตั้งทั้งหมดมันคือตัวคุณมันก็เหมือนกับวันที่คุณทำนโยบายต่อกัมพูชาต่อฮุนเซนวันนี้ คุณหวังดีกับประเทศชาติเหรอถ้าคุณหวังดีกับประเทศชาติคุณทำตั้งแต่สามอาทิตย์ที่แล้วแล้ววันนี้ที่คุณทำก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเกรงใจกองทัพเพราะว่าคุณกลัวประชาชนด่าเพราะว่าคุณต้องการขายผ้าเอาหน้ารอดจากไอ้วิกฤตสาหัสจากคลิปฮุนเซน วันนี้เนี่ยมันชัดเจนยิ่งกว่าอะไรแล้วว่ารัฐบาลนี้นายกคนนี้ไม่ได้คิดอะไรนอกจากเรื่องครอบครัวและผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีคำว่าประเทศชาติอยู่ในหัวของเขา
เอาที่เขาเนี่ยฮะแบนนู่นตัดนงตัดเน็ตเข้มเพิ่มความเข้มข้นชายแดนนี่ก็ก็ช่วยประเทศชาติอยู่นะครับ ถูกไหมฮะในการที่จะ สกัดกั้นโอเคอาจจะมาสายหน่อยแต่ทำ
คุณทิน
อันอันนี้มันสะเทือนไหมใครสะเทือนกันแน่ประเทศไทยสะเทือนหรือว่ากัมพูชาสะเทือน
เราพูดกันไปแล้วเนาะโดยเฉพาะมาตรการปิดด่านเนี่ย ยิ่งปิดแข่งกันไปเรื่อยๆแบบนี้นี่เป็นเรื่องปกติกูปิดสองมึงปิดสามกูปิดสี่มึงปิดห้าใครซวย
อือฮึ อือฮึ
คนที่อยู่ชายแดนคนที่มีธุรกิจค้าขายผู้ส่งออกนำเข้าผลไม้อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมคะน้ำมันเชื้อเพลิงธุรกิจรายย่อยชายแดนวันนี้จะตายกันหมดแล้วถูกไหมคะนี่คือคุณอย่าลืมคุณอย่าเอาเอากลายเป็นว่าเอาสะใจ
อือฮึ อือฮึ ครับ
คุณสะใจฮุนเซนสะใจฮุนเซนเนี่ยเอามาตรการเฉพาะเฉพาะห้ามคนไปเล่นบ่อนนี่ชัวร์
อืม
อันนี้อันนี้ได้อันนี้ตีขนดหางฮุนเซน
อือฮึ
แต่การปิดชายแดนแบบแข่งกันปิดปิดซ้ายปิดขวาปิดหน้าปิดหลังแบบนี้คนที่เดือดร้อนคือประชาชนทั้งสองฝั่งซึ่งไม่ได้ผิดอะไรและถ้าจะเอาฮุนเซนตรงๆก็บอกไปแล้ว
อืมอืม
เรื่องคดีเรื่องคุณสั่งฆ่าคนในประเทศของเราแต่คุณทำไม่ได้
คลิปที่อัลจาซีรามีการยืนยันว่าผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าไม่ใช่ เอ ไอ
ถ้าคุณรักประเทศชาติจริงคุณต้องเลือกวิธีการที่คนไทยไม่ต้องเจ็บ ฮุนเซนเจ็บฝั่งเดียวทำไมทุกวันนี้คุณเลือกวิธีที่เจ็บสองฝ่าย
แต่สังเกตอยู่นิดนึงนะว่า
ครับคุณติ่ง
ความเดือดร้อนของชายแดนทั้งสองส่วนเนี่ย รัฐบาลไทยอ่ะจริงๆปกติถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นๆเนี่ยหัวหน้าครม.หรือรัฐมนตรีต่างๆเขาจะต้องวอรูมพิเศษเพื่อที่จะจ่ายชดเชยอ่ะให้กับเกษตรกรจ่ายชดเชยให้กับแต่ละจังหวัดเจ็ดจังหวัดที่มันมีปัญหาเรื่องปิดด่านเปิดแดนแล้วก็เกษตรกรอย่างเช่นเกษตรกรศรีสะเกษขายหอมแดงเกษตรกรของจังหวัดสระแก้วขายอะไรอย่างเงี้ยผลไม้พวกนั้นหรือว่าเขาจะต้องมีการชดเชยแต่มาตรการพวกนี้ไม่ได้ออกมาในวอรูมนายกรัฐมนตรีเลยนะเพราะเขาไม่รู้ไง
ซึ่งเขาต้องรู้ค่ะ เพราะว่าดิฉันและสสพรรคประชาชนจำนวนมากพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่สามอาทิตย์ที่แล้วแล้วเหมือนกัน
แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้ใส่ใจไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานว่าถ้าเกิดเรามีนายกเป็นแพทองธารต่อ
ฮะ
นะคะศักยภาพ skill ต่างๆมันได้แค่นี้
โอเค
มันจะเป็นอุปสรรคต่อประเทศ